จังหวัด นครปฐม คำขวัญกล่าวชม ว่าส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑล คู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตา
โดยไม่ชอบนะครับ
แม่น้ำท่าจ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องร่วมกันแสดงพลังให้เขาเห็นว่าคนนครปฐมนั้นเรายอมไม่ได้ครับสมบัติของเรานะครับเรารักเราหวงนะครับผืนแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินพ่อเป็นแผ่นดินแม่แผ่นดินปู่ย่าตายายแล้วเราก็ต้องอยู่ในที่นี่ต่อไปนะครับ
ีน
เชิญเข้ามาเลยนะครับเชิญเข้ามาเลยครับวันนี้เรามาด้วยใจนะครับ มาด้วยจิตวิญญาณดวงเดียวกันนะครับ
ขอบคุณครับ ไอ้ที่ชักดาบออกมานี่สู้นะครับไม่ชักดาบอย่างอื่นนะครับ
เดินให้มันเข้มแข็งดิ
โอ้โห
ร้อน
เดินให้มันแข็งแรงมาดิ
ท่าน ผอ.นี่
สวัสดีครับ
พวกเรามาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการที่ อธิบดีกรมศิลปากร มีคำสั่งให้ย้ายพิพิธภัณฑ์ของคนนครปฐมไปไว้ที่อู่ทองพวกเราไม่ยอมไม่ยอม ยอมไหมจ๊ะ ยอมไหม ไม่ยอมไม่ยอม
ได้รับรู้รับทราบนะครับจากปากของตัวแทนของท่านก็คือท่านสสที่ทุกเขต นะครับสักครู่จะขึ้นมาพบปะท่าน วันนี้ ใครที่มาแล้วยังไม่ได้ลงชื่อนะครับแสดงตัวการคัดค้านกรุณาเดินเข้ามาเลยนะครับเรามีจุดลงชื่อคัดค้านไว้ทั้งซ้าย และขวา สำคัญ
พี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมทุกคนครับที่ได้รวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียวครับสำหรับการที่จะมาร่วมกันคัดค้าน ไม่ให้ใครก็แล้วแต่นะครับเคลื่อนย้ายวัตถุโบราณของเรานะครับจากจังหวัดนครปฐมพ้นไปจากดินแดนจังหวัดนครปฐม ในการคัดค้านครั้งนี้นะครับเรื่องราวสาเหตุนะครับจุดเริ่มต้นในการคัดค้านพี่น้องทราบไหมครับว่าคำสั่งของท่านอธิบดีได้มีการสั่งการไปยัง เจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์อู่ทอง คนนครปฐม พร้อมที่จะสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อจะ รักษาทรัพย์สินอันล้ำค่าของท่านไว้เพื่อไม่ให้สูญหายไปไหน
นะครับก็ยังรักสมบัติของเรา
ครับท่านครับครับ
เชิญท่านสจ.วิชัยต่อเลยครับ
สุดยอดครับท่านประธานอภินันท์ครับเราต้องยอมรับในน้ำจิตน้ำใจของเขานะครับว่าเขาคือคนที่ ไม่สมบูรณ์ 100% แบบเราแต่เขายังมีจิตสาธารณะที่จะหวงแหนวัตถุโบราณซึ่งเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของปู่ย่าตายายของเขาครับพี่น้องครับ เปรียบเสมือนเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษของเราชาวนครปฐมให้เคลื่อนย้ายออกไปจากจังหวัดนครปฐมไม่ได้โดยเด็ดขาดนี่คือคำปฏิญาณที่นายกองโทพเยาเนียแก้วพร้อมสมาชิกพร้อมพี่น้องประชาชนทุกคนชาวจังหวัดนครปฐมมีมติฉันทานุมัติได้ว่า วัตถุโบราณทั้งหลายต้องอยู่คู่กับชาวนครปฐมต้องอยู่คู่กับองค์พระปฐมเจดีย์ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณและศึกษาประวัติศาสตร์จริงนะครับมากับ บอกกล่าวให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็เชิญท่านสจตรงนี้ครับ
ถามคนข้างๆนิดนึงว่าลงชื่อหรือยังนะครับถ้ายังไม่ลงชื่อสะกิดให้ไปช่วยลงชื่อหน่อยนะครับ ลงชื่อ แสดงตัวนะครับว่าเราแสดงการคัดค้านการโยกย้ายวัตถุโบราณทรัพย์สมบัติของคนนครเรียบร้อยแล้ว ชัดเจนครับ อยากให้ท่านประธานสภาพูดเรื่องนี้จังท่านประธานสภาพูดหน่อย
ครับขอบคุณสจ.ธงชัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ กับผมนะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับชื่ออาจารย์พรเพ็ญนะครับ ท่านเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับได้มากระซิบกับผมว่า นครปฐมเนี่ยเป็นดินแดนที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดแห่ง วัฒนธรรมนะครับอารยธรรมทวารวดีนะครับซึ่งมีมาประมาณ 1,200-300 ปีแล้วนะครับซึ่งเป็นอารยธรรมระดับนานาชาติ 1,000 ปีมาแล้วเนี่ยนะครับอินเดียนี่แบบว่าเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมากแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าทางอินเดียนะครับก็ได้ล่องเรือสำเภามาค้าขายกับประเทศไทยของเราตรงบริเวณเนิดแห่งศาสนาพุทธนะครับซึ่ง พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับได้ให้ผู้ทางศาสนานะครับ คือพระโสณเถระแล้วก็ได้มาเผยแพร่
ใจของเราครับประธานเมื่อกี้พูดว่าประธานพูดเรื่องถ่ายโอน
เรื่องถ่ายโอนนะครับ ท่านพูดอย่างเดียวนะครับท่านอธิบดีบอกพร้อมจะถ่ายโอนทำไมไม่ถ่ายสักทีวะ นะครับไม่ถ่ายสักทีนะครับ พวกเราพร้อมนะครับเมื่อวันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 พฤษภาที่ผ่านมานี้นะครับพวกกับผมนะครับสจทั้ง 29 คนนะครับแล้วก็โดยการ แนะนำของท่านนายกองโทเจ้าแก้วนะครับได้ เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะครับโดยเชิญสื่อมวลชนทุกแขนงแล้วก็ ราชการนครปฐมเราไปไว้ที่อำเภออู่ทองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราไม่เพียงแต่จะคัดค้านอย่างเดียวนะครับ
กล้องผมเนี่ยมันเห็นคนสวยไม่ได้มันจะดึงมือ
ของเรายังมีที่มาที่ไปไม่หยุด สั้นๆแค่นั้นนะครับ
เนี่ย
เรายังมีนโยบายได้หารือกับท่านสจทั้ง
นะ
29 คน 29 เขตนะครับว่าเราจะรับเอา
นี่คือข้าวต้มมัดนะจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านสัมพรานใช่ไหม
เราไม่ใช่
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสัมพรานนะครับจากข้าวต้มมัด
ที่มาแย่งกันว่าทรัพย์สมบัติจะเป็นของใครไม่ว่าจะเป็นของ
นี่
จังหวัด นครปฐม คำขวัญกล่าวชม ว่าส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑล คู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีน